ทวงคืนที่ดินวังน้ำเขียว 131 ไร่ยังยืดเยื้อต่อเนื่อง ตั้งคำถามตำรวจเกียร์ว่างคดีขับรถไถไล่ชนหมอเอื้องไม่คืบหน้า ร้องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 กำชับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 ยังคงยืดเยื้อยาวนานต่อไปอีก กรณีพิพาทที่ดินไร่วังตะวัน 130 ไร่ ตำบลระเริง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังนางสาวสิริยาวดี สิริธนคุณาภรณ์ หรือหมอเอื้องเจ้าของที่ดิน ประสงค์บริจาคที่ดิน 130 ไร่ ให้กลุ่มพระสงฆ์เพื่อสร้างวัดศูนย์ปฏิบัติธรรม แต่ผ่านไป 7 ปีไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ จึงเรียกที่ดินคืน กระทั่งสองฝ่ายเกิดการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม เพื่อแย่งสิทธิครอบครองที่ดิน แม้ว่าศาลจังหวัดนครราชสีมา พิพากษาความแพ่งเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 ให้คู่กรณีคืนสิทธิในที่ดินทั้งหมด 130 ไร่ แก่หมอเอื้องต้องส่งมอบที่ดินคืนในสภาพเรียบร้อย ห้ามกระทำการอันใดเป็นการรบกวนการทำประโยชน์ในที่ดิน และชำระเงินค่าเสียหายปีละ 100,000 บาท ทำให้หมอเอื้องเดินหน้าขับไล่กลุ่มพระสงฆ์ ออกจากที่ดิน จนกระทั่งเกิดเรื่องขัดแย้งรุนแรงถึงขั้นมีหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเป็นบริวารของกลุ่มคู่กรณีได้ขับรถไถแทรกเตอร์ พุ่งเฉี่ยวชนรถเบนซ์ของหมอเอื้อง ขณะเดินทางไปสำรวจที่ดิน เพื่อเตรียมวางแผนพัฒนาที่ดิน บริเวณปากประตูทางเข้า จนทำให้รถเบนซ์ของหมอเอื้องได้รับความเสียหาย มีร่องรอยถูกเฉี่ยวชน เหตุเกิดเมื่อเย็นวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา มีการแจ้งความดำเนินคดี มีพนักงานสอบสวนยศพันตำรวจโท สังกัดสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียว เข้ามาสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ตามขั้นตอนกฎหมาย โดยฝ่ายหมอเอื้องผู้เสียหายได้แจ้งข้อกล่าวหาคู่กรณี ฐานความผิดพยายามฆ่าและทำให้เสียทรัพย์ ล่าสุดจนถึงขณะนี้คดีดังกล่าวไม่มีความคืบหน้าใดๆ แม้ผ่านไปกว่า 5 เดือนแล้ว จนทำให้นางสาวสิริยาวดี สิริธนคุณาภรณ์หรือหมอเอื้องออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรม โดยระบุว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนยังเงียบสนิท ยังไม่มีการส่งสำนวนมาที่อัยการจังหวัดแต่อย่างใด แม้จะมีการสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปเรียบร้อยแล้วทำให้เกิดข้อสงสัยในกระบวนการยุติธรรมในชั้นต้นนั้น หรือในชั้นพนักงานสอบสวนปลดเกียร์ว่างหรือไม่ ที่ผ่านมาได้ทวงถามความคืบหน้าคดีกับผู้กำกับสถานี แต่สุดท้ายก็เงียบผ่านไป 5 เดือนแล้ว ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ตนในฐานะผู้เสียหายจึงเรียกร้องถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รวมถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ได้กำกับดูแลสั่งการไปยังตำรวจภูธรวังน้ำเขียว ให้ช่วยเร่งคดีนี้ด้วย และช่วยติดตามตรวจสอบคดีล่าช้าเพราะสาเหตุใด เพราะตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องวางตัวเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
การยุติธรรมเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจในคดีนี้พบความผิดปกติเยอะมากเช่นคดีพยายามฆ่าหมอเอื้องเพราะ ด้วยพยานเอกสารหลักฐานที่หมอได้สิทธิ์โดยชอบธรรมจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ไม่ได้ขาดคุณสมบัติและที่สำคัญที่ดินนี้มีสายแร่ทองคำผู้ที่ต้องการแย่งชิงสิทธิ์โดยเปิดเผยจึงไม่ละความพยายามถึงขนาดก่อคดีพยายามฆ่า อันนี้คือเหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม 2567 จำเลยได้ขับรถไถหมายมุ่งชนชีวิตดิฉันนะคะและมีคนนั่งอยู่ในรถเก๋งอีกหนึ่งคนมีคนเห็นเหตุการณ์ทั้ง3คนคือ เลขาดิฉันที่ไปด้วยและก็ได้สอบปากคำตำรวจตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคม 2567 สอบปากคำเสร็จวันนั้นเลยนะคะทั้ง3คนแต่จนบัดนี้นี่คือร้อยเวรในคดีพยายามฆ่า เป็นพันตำรวจโทคนหนึ่งและร้อยตำรวจเอกหญิงอีกคนหนึ่งขอความเป็นธรรมค่ะจากกระบวนการยุติธรรมว่า อยากจะขอถามว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนหมอเอื้องจะตั้ง GPS ไปหาค่ะจะได้เจอเงียบสนิทเลยค่ะดิฉันสอบถามแล้วก็ได้ทำหนังสือทักท้วงไปทางผู้กำกับการสถานีตำรวจก็เงียบค่ะ คือแปลกมากค่ะหมอเอื้องเป็นผู้เสียหายเป็นโจทก์คดีตำรวจเจตนาปลดเกียร์ว่างเป็น10 คดีนะคะที่อยู่ที่สถานีตำรวจวังน้ำเขียวไม่ทำอะไรให้เลย โดยเฉพาะคดีนี้เป็นคดีอาญาสำคัญคดีพยายามฆ่าเนี่ย ตำรวจไม่ควรจะนิ่งเฉยแต่ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร ไม่ทำอะไรเลยค่ะยังไม่ส่งมัน8 เดือนแล้วนะคะมันหลายเดือน5 เดือนแล้วค่ะยังไม่ส่งสำนวนมาที่สำนักงานอัยการก็ขอฝากไปถึงผู้บังคับการจังหวัดนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3กำกับดูแลสั่งการไปถึงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเขียวด้วยนะคะว่า ตำรวจคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง
News24 รายงาน